พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.3 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม การทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์อาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ทำให้การทำงานไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ข้อผิดพลาดนี้อาจพบตอนนำโปรแกรมไปใช้งาน หรืออาจพบระหว่างการเขียนโปรแกรม ถ้าพบว่าโปรแกรมทำงานไม่ถูกต้อง เราอาจตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง แล้วแก้ไขให้ถูกต้อง การเขียนโปรแกรมแบบบล็อกคำสั่ง ถ้าโปรแกรมทำงานผิดพลาด เราอาจพิจารณาทีละคำสั่งได้ เช่น การที่ผึ้งจะเดินทางทำภารกิจ ดังภาพ หากพิจารณาทีละคำสั่งจะพบว่าคำสั่งสุดท้ายผิด ซึ่งต้องเปลี่ยนจากเก็บน้ำหวานเป็นผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง สำหรับโปรแกรมอื่น ๆ เราสามารถตรวจสอบหรือหาข้อผิดพลาด โดยพิจารณาทีละคำสั่งได้เช่นกัน ข้อผิดพลาดของโปรแกรมจะเรียกว่า บั๊ก ส่วนวิธีการหาข้อผิดพลาด เรียกว่า การดีบั๊ก